ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเทปูนวัดป่าบ้านไกลเสนียดครับผม ขอบคุณ ญาติโยมทุกท่านครับที่มาช่วยกันเทปูนครับผม วันนี้ผมไม่ได้สคริปต์เลยได้แต่ปลากระดีคนทามคนเดียวครับผม ปลากระดีคนทามนี่กินยอดวิวจังเลยนี่ <laughs> มาดู มือฉมังครับหลวงตาลินครับมือฉมัง ประจำวัดป่าครับผม กลับได้ดีครับลุง เพราะผมเที่ยวกับบ้าปูนขึ้นรถนะครับ ครับขออนุญาตไปเก็บของขึ้นรถก่อนนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมปัจจพลซาวด์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม